สวยและเก่งนางเอกดังผันตัวเป็นอาจารย์ หลังพักงานในวงการบันเทิง ทั้งสวยและเก่งจริงๆสำหรับนางเอกสาวเชอรี่เข็มอักษร หลังจากที่เธอนั้นพักงานในวงการบันเทิงพักใหญ่ ล่าสุดก็ผันตัวเองมาเป็นอาจารย์พิเศษแล้ว โดยล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าคุณครูพีรีกับน้องนิสิตนักศึกษา และอาจารย์บูรณาการศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งออนไซต์และออนไลน์ ปีที่แล้วช่วงเวลาใกล้เคียงกันนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้มาบรรยายที่นี่ ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ที่พี่ชอบพลังของน้องๆนักศึกษาที่นี่จริงๆ สนุกและสนใจกับการเรียนรู้ และลงมือทำจริง หวังว่าประสบการณ์ของพี่ในการสร้างแบรนด์ และการค่อยๆพัฒนาแบรนด์ ควบคู่ไปกับความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมของแบรนด์สิริไทย จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ขอนอกเรื่องนิดค่ะ การใส่หน้ากากพูดเป็นเวลาหลายชั่วโมงนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ โชคดีพี่ลองซื้อสติกเกอร์ชื่นใจของพี่จอยรินลณี ซื้อเองจริงๆนะคะ พี่จอยไม่รู้เลย แต่ประทับใจมากจนอยากช่วยพี่จอยขายของ กลิ่นหอมสดชื่นอ่อนๆ ช่วยให้หายใจได้ดีขึ้น ไม่งั้นพี่อาจจะเป็นลมในคลาสได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ